อ๋อ
นะ
เออ
เปลี่ยนพัด
ขายง่าย
กินเหล้าแล้วก็เรามา
แหม
ไปรับเลย
ผมก็งงแงงงแงเดินไม่ไหว
กะละบ้ามาคะแนนหมูพัดขิงไก่
สบาย
เจ้าหญิงหญิงคนละ
คนละครึ่งแล้วนี่เต็มเลยมกราได้
เจอไปสั่งของไปส่งของโรงพยาบาลคุณนะ
ปื้อปื้อนี่ห้องยาเนี่ย
พัชชาอะไรครับ
พัชชาเจ้าได้ยังเจ้าแห้งเจ้าเรียบร้อยแล้ว
เปิดห้องการยามาด้วยเรื่องวันนี้เปิดห้องการยา
ค่ะ
ลุงการกลาง
ลูกก็ไปเก็บเด้อคุณเด้
ที่เปิดมัน
กินอย่างนี้เจ้า
มาละ
จ้าคือเปิดก่อนเลยเด้อ
มาลาบของ
ลูกกินยังกินอันนี้อ่ะอิ่มอ่ะ
อ่ะพอแล้ว ไม่มีผัด
อีเหรอพี่ได้ก็เจ้า เอาของเกิน
เฮ้ย เปิดตูหลังบ้านยังไง
เอ๊ะปลากูเหรอ ไปไปแล้ว
ไปส่งเข้าหมูร้านเจ้า มาส่งคนเนี่ยแหละ
ยังไม่เจอเนาะ
เจ้าพัดชา
เป็นป่าจ้ะ
ปานเจ้า
ข้าวไว้สาล่างรถเลยนะมีคนมารถมาลากเลย ลากลากลากเหมือนกันมีข้าวถ้าว่า
นี่อันตัวดูเนี่ยนี่แหละตัวนี้ เรียบร้อย เอา
อืมอืม
เออใช่เป็นภาพ
มาเด้อ เออถ่าย
เติมละนี่งามเหรอ
ถ่ายเครื่องตัว เดี๋ยวเข้าใจไปดิ
เดี๋ยวนี้นะ อันนี้ห้ามทายเดี๋ยว
ขายทั้งหมดอ่ะ
ทำกล่องทั้งหมด ที่ดูเนี่ยเจาะหัวดูดแบบนี้ เอาของขึ้นบนเลย ต้องขึ้นบนดิ เอาลงเอาขึ้นบนหลังคาเลย ฮัลโหล เอาขึ้นบน
ไปเหรอ
มันเป็นผีบ้าไปเอาไปอย่างไรแล้วแล้วไอ้ก็ไปมันป้าออกไป พี่ป้าน้อยผีบ้าลูกเจ้าผีบ้าถ้าคน
อืมอืม
โอเคขังคนเราอยู่กระป๋อง
คนที่ปัญหามันมาให้เอาถุงไปใส่แจกกินไปคือเขา
ป้าแมวครับอันแต่ก่อนในเขาเปิดร้านอยู่ตอนใดครับ
วิไลพยาบาลเจ้า
อืม
วิไลพยาบาล
อืมพอหลังจากนั้นแล้วครับ
หลังจากนั้นก็หยุดมาเปิดเป็นอยู่หน้าบ้าน
เปิด
แล้วก็ปกติก็เนี่ยโต๊ะจีน
อ่าอ่า
ไอ้บุฟเฟ่ข้าวกล่อง
ครับ
ทุกงานเนาะ
ในในแต่ละวันนี่ กับข้าวนี่เขาอย่าทำประมาณสักกี่อย่างครับ
สิบป่ายยังเหรอ
ที่ไป
สิบประมาณสิบสองยัง
อืมอันอย่างครับที่เป็นหลักที่จะได้กินทุกวันน่ะที่ลูกค้าที่เดินทางมา
มีพะแนง
อืม
ปลาดุก แล้วก็ผัดปลานิล
อ่า
แล้วไข่ พะโล้ กันนอกนั่นก็คือเราจะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆเนาะ
ประมาณกี่อย่างแล้วครับ
วันละสิบสองอย่างแล้ว
วันละสิบสองอย่าง
ถ้ามันหมดกลางวันเขาก็ทำเพิ่ม
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นจะเป็นตามสั่ง มีทุกอย่างติ
อ่า
เจ้า
ตามสั่งก็จะมีทุกอย่างนะครับ
มีทุกอย่าง
ข้าวแกงนี่ราคาเริ่มต้นเขาเท่าใดครับ
ราคาเริ่มต้นสามสิบบาท
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบอ่าสามอย่างสี่สิบบาท
อ๋อพิเศษสี่สิบบาท
พิเศษสี่สิบบาท มีสามอย่างหัน
ไอ้อย่างครับที่เป็น signature ของร้านเฮาที่ลูกค้าเดินทางมากินข้าวแกง
ตอนนี้ล่ะ ผัดปลา ผัดชาปลานิล
อืม
แล้วก็ผัดปลานิลกะเพรากรอบ
อ๋อ ผัดปลานิลกะเพรากรอบนะ
เจ้า
ราคาแล้วครับเขาเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
เจ้า หกโมงถึงสองทุ่ม
หกโมงถึงสอง
เจ้า